เออ เอาเส้นนี้เส้นนี้นะ นะ นะครับ ประกาศครับลุกครับเดี๋ยวเราต้องทำเดี๋ยวเราจะไปสอนอีก นะครับเอาของง่ายๆใช้ง่ายๆนะครับใช้ง่ายๆสีบุรีมายัง มายังครับ ในหนึ่งโลยังไม่ได้ส่งมา เร็ว นะสอนเดี๋ยวเราเราไปสอนเพื่อนอีกสอนในห้องเรา นะครับ แล้วผู้คนรู้จะไปไปโรงเรียน นะครับอันนี้คือวิธีการทำง่ายๆนะครับ มีประโยชน์กับเราเราเล่นน้ำเราต้องใช้ให้เป็น นะไม่ใช่เราเราแต่เล่นอย่างเดียวแต่ช่วยตัวเองไม่ได้ช่วยเพื่อนไม่ได้ นะอันนี้ช่วยเพื่อนได้เยอะ นะครับเพราะเชือกมันมีความยาวโยนไปข้ามหัวไปเพื่อนเราก็ตะเกียกตะกายเชือกเชือกแล้วก็ดึงเราก็ดึง นะครับอันนี้ก็ช่วย
ทำเรื่อยๆค่ะทำเรื่อยๆ
คนจมน้ำได้อีก นะครับ นะครับสาวลงไปนะ ง่ายๆมีประโยชน์นะครับถุงก๊อกแก๊สถุงนิ้วเอาเราประโยชน์ได้ นะ เอาไวๆ เออ เออเร็วๆไวๆเออเออ นะ
เอาข้าง
นะครับทำ
ข้างที่ถนัดสาวไป
เออ นะครับ ของเหลือใช้สามารถมีประโยชน์ได้นะครับทั้งเชือกมีถุงพลาสติกมียางยืดขวดนมขวดน้ำ นะครับ นะ เชือกยังไงก็ได้นะครับแต่ว่ามันเอาที่มันไม่ใช่เขาจับเป่าเลย เชือกที่เขาสาวว่าวเมานะครับเอาเชือกเส้นอ่าสีเขียวก็ได้ที่มันอ่าเขาอ่าไปทำ มัดอะไรนะ สิบเมตรก็ได้ห้าเมตรก็ได้นะครับเออ ถือยังไง ตีแขนตีขาไว้เออบ๊อบแบ๊บบ๊อบแบ๊บไว้เอออันนี้เราถือนี้ อันนี้อยู่อันเดียวกันอันนี้อยู่ข้างหนึ่ง เอา พร้อม
แล้วเราถอยกันทันโอ้ย
เออโยนโยนข้ามเลยทุบหัวโยนข้ามคนคนกำลังจะจมน้ำไป โยนข้ามออกไปเลย โยนโยนปุ๊บแขน มันข้ามตัวเขาไปก้าวหลังมันข้ามตัวเขาอ่ะเออ อ่าอันนี้มันลงเนาะ เราถ้าเราจะอาจะดึงเพื่อนนะครับการยืนนะครับหน้าเท้าที่ว่าเราถนัดหรือว่าสามารถยืดได้นะครับแล้วโน้มตัวไปหน้านิดนึงนะครับแล้วก็สาวมาสาวให้อย่างนี้นะครับแล้วก็ไปอย่างนี้ปุ๊บ นะครับก็ดึงเข้ามานะครับเดี๋ยวเนี่ย สาวเข้ามาแล้วยืนตรงนี้เดี๋ยวเพื่อนเราดึงเราก็ตกนะครับเราต้องยืนยืนตรงนี้ห่างขานิดนึงแล้วก็ก้มไปนิดนึงแล้วก็สาวเข้ามาสาวเข้ามาสาวเข้ามานะครับ นะครับเราก็ไม่ต้องไม่ต้องนะไม่ใช่ว่าสาวเข้ามา นะครับค่อยๆดึง เข้ามานะครับตามจังหวะเรานะครับถ้าเรา นะครับถ้าเราไปช่วยนะครับในการดึง สมมตินี่ไม่จะยืนขึ้นเปลี่ยนจะ เอาเนี่ย ได้ไหม ได้ไหมครับ ได้ได้ไหม เดี๋ยวเข้าหน้าเข้าตาไปตะไลอีก จะไปช่วยเปลี่ยนเปลี่ยนสายทำไม แสงตาตาบอดว่าหันยัง นะ นะครับ อีกอย่างหนึ่งหัวใจว่า เอาไปผ่าที่เลยเอาเปลี่ยนห้ามเลยลูกขวาตัวหลัง นะอาการก็จะหนักขึ้นหัวก็จะแตกจมน้ำก็จะจม นะครับนะครับโยนยืดไปด้านข้างนะครับเพราะว่าอะไรเดี๋ยวด้านข้างปุ๊บเนี่ย คนตะเกียกตะกายเขาไม่ได้ เขายืนไปด้านหน้าเขาจับได้ไหม ไม่ได้เขาไม่รู้จับไปด้านข้าง เข้าด้านข้างนะครับเข้าไปด้านข้างเนี่ยมือเขาตะเกียกตะกายเขาไปเจอเนี่ยเขาก็จะคว้าไป นะครับแต่สัตยานของคนเดียวอย่าจมหน้าเจออะไรคว้าหมด นะครับ นะถ้าปลาจระเข้มาคว้ากับงับก็เลยนะครับนะครับไม้นะครับนะ ต้องไปดูด้านข้างเลย นะ นะยืดด้านข้างนะครับเดี๋ยวปุ๊บเนี่ยเขาจะคว้าปุ๊บ นะครับคว้าปุ๊บอ่ะละถามไป จับได้แล้วนะครับการดึงก็เหมือนกันนะครับดึงต้องมีละนะครับอ่าโยกไปข้างหน้าแล้วกลับไปที่นี่นะครับการขาดึงขาไว้นะครับ แม่ครับเขาดึงเกียกนะดึงเกียกเหมือนกันเอาตั้งสาวตรงนี้นะครับปั๊บ ปั๊บตรงนี้นะครับเอาตะข้างปั๊บนะ
น้องๆดูนะน้องๆดูดู
ปั๊บ
ดูวิธีสาวสาวไม้
มานะลูกนะ อ่าลูกนะครับลูกเลยนะครับปั๊บนะครับปั๊บ
คนจมก็จะตามมา
นะปั๊บนะครับบ่ใจว่าสาวตรงๆจะนี่นะไปจะได้นี่ เดินมาได้นะครับตัวไปอ่ะ นะครับตัวมาได้ครับตั้งสาวด้านข้างนะครับปั๊บ ปั๊บ ปั๊บนะครับการช่วยนะครับบ่ต้องบ่ต้องรีบนะครับเพราะว่าเขาร้อยตัวอยู่แล้วนะครับปล่อยตัวมานะครับอันก็สบายก็ นะครับก็ดึงมาได้ช่วยได้นะเนี่ยวิธีการยืดไม่การสาวไม่ยังไงยืดยังไงยืดด้านข้างหรือด้านหน้า อ่ะอ่ะคนจะจมน้ำกางแขนออกกางแขนออกเออเออกางแขนออกจะยื่นไปด้านหน้าหรือด้านข้าง อ๋อนู่นกะอ้าวยื่นมาใกล้ใกล้ใกล้ๆเออมาใกล้ๆกันนะแล้วเขายื่นเปลี่ยนกันใกล้ๆกันมาใกล้ๆเร็ว อ่าจับไปจับปุ๊บ อ่าจับ
เอาคนสาว
อ่าคนสาวเตรียมตัว
โน้มตัวหน่อย
โน้มตัวล งค่ะโน้มตัวลงโน้มตัว เอาคนจมน้ำกับสเต็ปกับลูกขึ้น เออ เอาเส้นนี้เส้นนี้มา ขึ้นมาขึ้นมาอยู่มาใกล้ๆอยู่มาใกล้ๆอ้าวคนจมน้ำตีขาขาลงเอออ้าวยื่นไม้ยื่นไม้ยื่นไม้ ยื่นไม้ยื่นไม้คว้าไว้คว้าไม้ไว้ปุ๊บ เออไม่คว้านะจมน้ำอ้าวคว้าไว้อ้าวคนสามเต็มตัว ลุกเออขามา เออ เออ สาวเลี้ยวจริงก็นี่เลี้ยวเนาะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright.